วัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ก็พามาชมแปลงที่ว่าเรา ใช้ขยายพันธุ์กันนะครับ นี่นะครับ ที่เห็น ปลายสั้นเนี่ย เราตัดเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ส่วนที่ว่าสูงๆนู่นก็ เราเอาไว้ขายลำนะครับครับ ปีหนึ่งก็ทำไม่เยอะหรอกครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่ครับ ปีนี้ทำสามสิบ ไร่นะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งที่พร้อม พร้อมตอนนะครับ แต่งไว้แล้วนะครับ แต่ง แต่งกิ่งไว้แล้วนะครับ พร้อมตอนครับ นี่นะครับ ขนาดลำที่เราใช้ตอนก็จะมีตั้งแต่ขนาด สอง นิ้วนะครับ สอง นิ้วถึง สาม นิ้วนะครับ สองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งครับ ไม่ใช่สามนิ้วครับ นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ระบุอายุจำนวนปีในการตอนนะครับ ว่าจะต้องเป็นปีหรือสองปีสามปีนะครับ ให้เลือกลำขนาดที่ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ ครับ ก็จะมีเทคนิคในการบังคับให้กิ่งเขาใหญ่อยู่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ ขนาดลำก็จะประมาณสองนิ้วนะครับเนี่ย แต่ดูกิ่งเขาสิครับ กิ่งเขาเท่ากับ หัวนิ้วโป้งเลยนะครับ ครับ ก็จะมีสูตรเล็กๆน้อยๆครับ ในการทำ บ้างครับ ส่วนไหนที่ลำเล็กเราก็จะทิ้งไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ทำการตอนนะครับ ทิ้งไว้เลี้ยง เลี้ยงกอเขาก่อนนะครับ ส่วนไหนที่ขนาดลำเขาได้แล้วเราก็จะทำการตอนนะครับนี่นี่เราก็จะตัดปลายนะครับ ครับ ตัดปลายเพื่อบังคับให้กิ่งเขาออกนะครับ ถ้าอยากได้กิ่งใหญ่ แนะนำให้ทำในช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าอยากได้กิ่งใหญ่แบบในสวนครับ เวลาลูกค้าเอาไปปลูกจะได้โตไวนะครับ โตไวแล้วก็จะได้แข็งแรงนะครับ นี่อันนี้เป็นที่ตอนแล้วนะครับ นี่ครับ กิ่งใหญ่มากเลยนะครับครับ รากก็เริ่มทยอยออก มาให้เห็นแล้วนะครับ ตอนไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ครับ นี่อันไหนที่เรา ดูแล้วขนาดลำเขายังเล็กอยู่หรือว่า เราก็ทิ้งไว้เลี้ยงกอเขาก่อนนะครับ ครับ อันนี้เป็นที่ตอนแล้วนะครับ ครับ แต่ฝั่งฝั่งนี้คือตอนแล้วนะครับ ฝั่งนี้คือตอนแล้วแต่ยังไม่มีเวลาเอาลงถุงดำนะครับ ครับ รากออกเต็มถุงหมดแล้วครับ นี่ครับรากเริ่มทยอย ออกมาแล้วครับอันนี้ทำไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ รากเริ่มออกมาแล้วครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครับ ท่านใดสนใจก็เชิญมาชมที่ สวนได้นะครับ ครับ สวนไผ่ธิดารัตน์ราชบุรีครับ ครับขอบคุณมากครับ